ถ้าวันนี้เราไม่มีจิตวิทยาเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าหนึ่งครับเขา หมดรักเราไปแล้วครับ เขาหมดรักเราไปแล้วครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราต้องการทำให้แฟนเก่ากลับมาคิดถึงเราแล้วหยุดคิดถึงเราไม่ได้เนี่ย คือคุณต้องทำให้เขากลับมารักใหม่ครับ ครูคมถูกถามแบบนี้เยอะเอ้ยถ้าเกิดว่าเขาหมดรักไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมารักได้จริงเหรอนะครับคุณเคยรู้สึกว่าไม่ชอบแบรนด์สินค้าแบรนด์หรือดาราคนหนึ่งไหมครับจากปีที่แล้วแล้วปีนี้กลับมาเฮ้ยรู้สึกว่าชอบการหมดรักหรือการมีรักมันแปรผันไปตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดครับเหมือนกับเพื่อนบ้านนะครับบางคนทะเลาะกันจะเป็นจะตายเกลียดกันมากเลยผ่านไปไม่กี่วันครับอ้าวดีกันอีกแล้วครับเพราะอะไรครับการที่เรามีรักหรือหมดรักหรือมีรักเพิ่มมากขึ้นมันเกิดจากอารมณ์ครับเพราะงั้นอารมณ์มันสวิงได้ตลอดเวลาอยู่ที่เราจะกระตุ้นแบบไหนครับ สองครับ เขามองเราเป็นลบครับ ถ้าแฟนเก่ายังไม่กลับมาแสดงว่าเขามองคุณเป็นลบครับวิธีการแก้กันเลยครับทำให้เขามองเราเป็นบวกนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการทั้งหมดวันนี้3ครับนะเขาไม่ตอบครับนะครับเพราะอะไรครับคนพอหมดรักมันจะลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆเพราะงั้นเนี่ยเขาจะไม่อยากคุยครับ4ครับนะเขาไม่อ่านครับหรือบางคนบล็อกไปเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเคสที่มาให้ครูคมช่วยเหลือเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการบล็อกกันไปแล้วนะครับไม่เห็นโซเชียลของเขาแล้วตอนนี้ต่างๆพวกนี้นะครับแต่มันมีวิธีการ5ครับนะเลิกกันไปนานแล้วนะครับเช่น1ปี2ปีแล้วแต่ถามว่าเรารักเขาไหมรักอยากให้เขากลับมาไหมอยากครับแต่ปัญหาคือพอเลิกกันไปนานๆความสัมพันธ์มันห่างครับ เนี่ยปัญหาของคุณมันเกิดจากตรงนี้ครับ แล้วคุณต้องแก้จากตรงนี้ครับ นะครับไม่ใช่พยายามซื้อของขวัญให้นะครับทำดีกับเขาทุกอย่างนะครับยอมเป็นโลกใบที่2ยอมเป็นกิ๊กเป็นน้อยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับไม่เอานะครับเป็นลูกศิษย์ครูคมคุณต้องเป็น winner ครับไม่ใช่เป็น loser